안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับของทาง Rolling Stone ที่ได้ออกมาพูดถึง ยี่สิบห้า นักดนตรีที่มีสไตล์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและก็มี สอง วง K-pop นะครับกับอีกหนึ่งศิลปินเดี่ยวจาก K-pop นั่นเองที่ถูกพูดถึงใน Rolling Stone ครั้งนี้ด้วยนะครับอยู่ใน สาม จาก ยี่สิบห้า นักดนตรีที่มีสไตล์ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม จากทาง Rolling Stone นั่นเอง โดยวงแรกนะครับที่ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ หก กันเลยทีเดียวนั่นก็คือ BLACKPINK นั่นเองนะครับสาวๆ BLACKPINK เนี่ยอยู่ในอันดับที่ หก จากการจัดอันดับในครั้งนี้ ทาง Rolling Stone เนี่ยได้ยกย่องความสามารถของทาง BLACKPINK นะครับบอกว่าเป็นวงที่สามารถสร้างสมดุลระหว่าง streetwear ความเย้ายวนใจและ Rock and Roll ในเวลาเดียวกันแถม Rolling Stone เนี่ยยังได้บอกต่อด้วยนะครับว่าสไตล์ของ BLACKPINK นั้นยังคงสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาวง พัฒนารูปแบบของวงเนี่ยได้ไปอีกเรื่อยๆ ตามระยะเวลาตามกาลเวลาเลย ในขณะที่โลกแฟชั่นนั้นหมุนย้อนกลับไปในปีช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับหรือว่าปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และก็อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างปี สองพัน นั่นเอง ซึ่งก็เป็นยุคแห่ง วาย ทู เค แต่ทาง Rolling Stone ยังบอกว่า BLACKPINK เนี่ยยังคงเดินนำหน้าอยู่อีกหนึ่งก้าวนะครับเป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีวงดนตรีใดในโลกนี้ที่จะสามารถผสานกับแฟชั่นระดับ high-end ได้ดีขนาดเท่าที่ BLACKPINK ทำได้ในตอนนี้แล้วนะครับ ปรบมือให้รัวๆเลยกับความปังของ BLACKPINK Rolling Stone เนี่ยจัดให้อยู่ในอันดับที่ หก กันเลยนะครับ อันดับต่อไปเนี่ยเป็นของ E'Dawn นะครับศิลปินเดี่ยวที่แฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆเลยในครั้งนี้ Rolling Stone เขาได้จัดให้อยู่ในอันดับที่ สิบหก จาก ยี่สิบห้า กันเลยนะครับ บอกว่าแรปเปอร์เกาหลีที่มีสไตล์ที่ดีที่สุดและ E'Dawn นั้นเป็นผู้นำในความเคลื่อนไหวในการเคลื่อนไหวต่างๆ movement ต่างๆ Rolling Stone เนี่ยได้บอกว่าในปีที่ผ่านมาศิลปินอายุ ยี่สิบแปด ปี เปลี่ยนทรงผมเป็นสีแดงเหมือนกับเปลวไฟ เป็นสีแดงแห่งเพลิงไฟนะครับ ซึ่งเข้ากันได้ดีมากๆเลยกับ E'Dawn เอง และก็ยังมีลวดลายของดอกไม้พร้อมกับ combo สีอันสดใสจัดจ้านของ E'Dawn เองนั้น เครื่องประดับต่างๆที่แหวกแนวมากๆ ดูทันสมัยและไม่ดูทันสมัยทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในตัว E'Dawn เอง และเขาก็เอาอยู่มากๆเลยนะครับนำเอาเครื่องประดับต่างๆ ที่ดูล้ำดูเก๋ดูมีความแฟชั่น แล้วก็เครื่องประดับที่แบบว่าดูเชยมากๆนำมารวมกันได้อยู่ในตัวเขาและทุกอย่างมันกลับโดดเด่นขึ้นมา ผ่านเสื้อผ้า ผ่านการทำเพลง ผ่านการ movement ต่างๆของ E'Dawn ก็เลยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ สิบหก นั่นเองนะครับ และศิลปินกลุ่มวงสุดท้ายที่ถูกจัดอันดับโดย Rolling Stone ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือ J-Hope จาก บี ที เอส นั่นเองนะครับแต่ก็มาในฐานะของเดี่ยวๆเลยมาคนเดียวนะครับที่ถูกพูดถึงในครั้งนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทาง Rolling Stone ก็บอกไว้นะครับว่า J-Hope นั้นในฐานะของ member จาก บี ที เอส นะครับที่ออกอัลบั้มเดี่ยวเป็นคนแรก J-Hope เนี่ยเข้าใจความคาดหวังนั้นสูงลิบลิ่วเมื่อเขาก้าวขึ้นไปอยู่บนเวที สามารถที่จะทำทุกอย่างบนเวทีให้ออกมาได้ดีได้ ดังที่แฟนๆเนี่ยได้คาดหวังไว้ ทาง Rolling Stone ยังได้บอกต่อนะครับว่าสิ่งที่ J-Hope ทำนั้นเนี่ยไม่น่าแปลกใจเลยที่นักร้องแล้วก็นักแรปคนนี้สามารถทำการแสดงบนเวทีได้ดีและเอาทั้งฮออยู่ขนาดนั้น มันยอดเยี่ยมมากๆและลุคใหม่ของเขาในคืนนั้นเองเนี่ยก็เป็นที่น่าจดจำสุดๆนะครับ ทาง Rolling Stone ก็เลยจัดให้ J-Hope จาก บี ที เอส นะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดจาก ยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ สาม ศิลปินจาก K-pop นะครับที่ติดใน ยี่สิบห้า นักดนตรีที่มีสไตล์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จากการจัดอันดับของ Rolling Stone นั่นเองนะครับ BLACKPINK อยู่ในอันดับที่ หก eDawn อยู่ในอันดับที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ J-Hope จาก บี ที เอส อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ใครชอบใครรักใครยังไงกันบ้างเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันได้นะครับ หรือว่าใครประทับใจความโดดเด่นของทั้ง สาม คนนี้ หรือว่าทั้ง สาม วงนี้ หรือว่าใครประทับใจความโดดเด่นของทั้ง สาม ศิลปิน BLACKPINK eDawn แล้วก็ J-Hope จาก บี ที เอส ตรงไหนยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง